โอเค ขอต้อนรับสู่ป่านิวเซริส ข้าวหลบหนีออกจากยาน Colonial Pride ได้สำเร็จและลงมาใหม่นะ 1 2 3 โอเค ขอต้อนรับสู่ป่านิวเซริส ข้าวหลบหนีออกจาก Colonial Pride ได้สำเร็จและลงจอดในป่าพื้นผิวดาวนิวเซริส หวังว่าคาวจะพร้อมเที่ยวซาฟารีนะ อะไรวะเนี่ย มา นิวเซริสพื้นที่ป่า เราทำสำเร็จค่ะกัปตัน เราลงจอดในป่านิวเซริสได้แล้ว ไปดูกันว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนี้ไหม แนะนำเลยนะ ประหยัดกระสุนให้มากที่สุด โอเค เอาปืนพกซัดไว้ก่อน มา โอ้โห damage เบาเบา โอเคยิงต่อไปยิงต่อไป พยายามประหยัดกระสุนให้มากที่สุด โอเค ยิงต่อไปยิงต่อไปยิงต่อไป ไปกันต่อ แควอร์เดนหลังจาก Colonial Pride ถูกทำลายกองกำลังของเราก็มารวมตัวกันตรงบังเกอร์ใกล้ๆ พวกซีโนเจอเราแล้วจัดการมัน โอเคเดี๋ยว ประหยัดไว้ ยิงต่อไป เพียบเลยวัยรุ่น ยิงต่อไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขอบคุณครับกัปตัน โอเค ทหารของเรากำลังจู่โจมพวกซีโนใกล้ๆ ไปขับไล่มันดีกว่าได้เลย ไป ถือพกไว้ปลอดภัยที่สุด ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้หัวปีเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า สวย มา โอเค โอ้โหหนาเวอร์ ปืนเราเวล3แน่ๆเลยว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยอัปเกรดไปเรื่อยๆ แต่ประเด็นก็คือเกมมันปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วนี่หว่า จะรอดไหมเนี่ย โอเคต่อไป ไม่เป็นไร ชีวิตไม่สิ้นก็ยังต้องดิ้นต่อไปวะ มาบรรจุกระสุนให้พร้อม โอเคไปกันต่อ เดี๋ยวนะ โอเครีโหลดกระสุน เก็บไว้ บรรจุกระสุน ไป โอเคตรงนี้ศึกหนัก heliport เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับปฏิบัติการของเราเราจะยอมเสียมันไม่ได้ คริสตัลพลังงานดูเหมือนจะเป็นเชื่อมเหมือนมันจะเชื่อมต่อกับ teleport อ๋อโอเคได้ โอเค ยิงตรงนี้ก่อน ศัตรูมันเยอะมากเฟรมกระตกเลยมึงไง โอเค พยายามเล็งคริสตัลไว้ ใครมันยิงฉัน มึงนี่เอง มา แตกไปซะอี เก็บไว้ ไอ้หอก โอเค แตกอันที่หนึ่ง ต่อไป เร็ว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 โอเค แตกสอง โอ้ยเลือดเหลือน้อย <laughs> โคตรแย่เลย เร็ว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  แตกสาม เปลี่ยนมาใช้ บาซูก้า เร็วเข้าเร็วเข้า เรียบร้อย มา ยิงไปก่อนยิงไปก่อน โอ้โห มา เรียบร้อย เคลียร์ หมดหรือยังพี่ชาย บอกนั้นต้องยิงข้างบนอีก ไม่เอานะ อ๋อยังน่าจะมีอยู่ เคลียร์โซ่ให้หมดยิงต่อไป ดีมากค่ะข้าวประตู teleport เชื่อมต่อกับบังเกอร์แล้วแต่ฉันปลดล็อกจากที่นี่ไม่ได้ต้องหาทางอื่นโอเคได้ เคลียร์ละกระสุนไม่พอ โอเคอย่างน้อยมีหัวปลีอยู่ โอ้ย5 นัด ไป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  โอเคเศษซากป่านิวเซเรียสพวกเซโนกับทหารโนวาทำสงครามกันทั่วดาวเคราะห์ดวงนั้น คาวต้องหาทางฝ่าสมรภูมิไปให้ได้เพื่อหาที่ตั้งบังเกอร์โนวาที่อยู่ใกล้ๆโอเค โอเค heliport หน่วยทหารโนวาถูกขังอยู่ใกล้ๆซากยานโคโลเนียลไพรซ์ไปช่วยพวกเขาออกมาค่ะ โอเคพวกเขาอาจจะรู้ทางไปบังเกอร์ โอ้มันอัพเวลด้วยนี่ว่า โอ้ตายห่าแล้วมึงไง ว่าเกมน่าจะยาก อุ้ย โอ้เกมมันยากขึ้นนี่ว่า ตายห่าละ เดี๋ยว โอเค โอ้เลือดเหลือน้อยแล้ว โอ้นี่ต่อไปแล้ว โอเค โอ้โห เกมมันยากขึ้นนี่ว่า อันนี้เวล6แล้วอะเราปืนเวล3โอ้โห อยากจะร้องไห้นะเอาหัวปีมา โอเค น้อยหัวปีก็แรงอยู่วะ โอเค กูจะพกหัวปีไว้ตลอดละ โอ้ยเกมมันยากขึ้นนี่ว่า ยิงโอเคโอ้ยขอบคุณครับ ตายห่าแล้วมึง โปรเจกต์ก็จะเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้เกมมันยากขึ้นนี่หว่า โอ้โหโอ้โห โดนนิดนึงหายครึ่งหลอดโอ้ยบ้า มา ไป คุณพระช่วย คิดหนักเลยเนี่ย ด่านสุดท้ายจะเป็นยังไงวะเนี่ย ไป มา หัวปีก่อนแล้วกัน โอเคลบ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  ลบกันลบกัน ไป โอ้ยตัวปาระเบิดมา เดี๋ยวเข้า ลบลบลบ โอเค เหลือจะเชื่อ เกมมันกวนตีนมากเลยฮะอย่างเงี้ยนะ มามามาสู้ตายสู้ตาย เอาให้มันผ่าน โอเคโอเคตั้งสมาธิไว้หัวปลีเท่านั้นที่ช่วยเราได้ โอเคขอบคุณครับ มาโอ้โห โอเคยิงต่อไปยิงต่อไป ไม่ต้องซีเรียสยิงต่อไป ยิงเป็นลูกซองเลยมึงเอ้ย โอเคโอเคโอเค โอเค มามามา เกมมันยากขึ้นอ่ะ เฮียจะรอดไหมเนี่ย มามามากูสู้ตายแล้วกูสู้ตายแล้ว เอามันจบกูเลิกโปรเจกต์ในฝันแล้วกูต้องทำให้จบวะ ไป เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เฮ้ยมันเติมกระสุนได้ป่าวะเราซื้อแพ็กกระสุนมาแล้วนี่ เดี๋ยวลองหน่อยนะ เฮ้ยได้โอเคงั้นก็หวานเจี๊ยบดิฟาร์มตังซื้ออย่างเดียว ขอบคุณที่ช่วยเราไว้ขอบคุณมากครับโอเค เราต้องไปข้างหน้าสินะ ทางไหนล่ะ โอเคมาตรงนี้ก่อน โอเคเราจะตั้งใจอย่างเต็มที่ ทำให้ดีที่สุด โอเค โอเค การทดสอบในวิหารป่านิวเซเรียสหลังจากปราบกลุ่มซีโนใกล้ๆสถานที่ยานโคโลเนียลไพรได้สำเร็จทางเข้าบังเกอร์ก็อยู่ไม่ไกลแล้วมีแค่วิหารโบราณที่ขวางทางอยู่เท่านั้น คิดหนักเลยอะ เอาวะสู้ตายโอเคมารอบนี้เปลี่ยนปืนมาใช้ลูกซองกับนี่ละ กับ RPG ละ โอเค โอ้โห แม่งไม่เข้าเลย โอ้คุณพระ โอ้โห มากูหัวปีแล้วไอ้สัตว์กูไม่ไหวกับมึงแล้ว โอเค มา กูไม่เข้าเลยมึง โอ้โห แล้วเกมมันปิดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วแล้วกูซื้อของอะไรไม่ได้แล้วด้วย เหี้ยโคตรแย่ รู้แล้ว มา กูซื้อแพ็คอาวุธแล้วไม่ต้องห่วง ยิงต่อไป โอ้ยคุณพระช่วย จะไปรอดระหว่าง จะไปรอดไหมนะกู โอเคยิงต่อไป มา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  เฮ้ย โปรเจกต์จะล่มอ่ะเนี่ยไม่เอานะ เอาวะเอาวะมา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  โอ้ RPG 3 นัดป้าไปแล้ว โอเค โอ้โห แม่งมาไอตัวพี่เบิ้มมา โอ้ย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  โอเค เอาไม่ โอเคซ้ำแม่งฮาน เฮ้ย เชี่ยน่ากลัวว่ะ ไป โอเคไปต่อไปต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกมแม่งต้องยากขึ้นมาก แล้วปืนเราอัปเกรดไม่ได้แล้วด้วย เอาวะเฮีย Dark Souls เฉยเลย <laughs> นี่มัน Dark Souls นะ ไม่ไงโอเคอย่างน้อยมีอาวุธได้เก็บอยู่เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน ลูกซองเอาไม่อยู่อ่ะป้าไปแล้ว โอ้โห โอเคยิงต่อไป ไป โอ้โห เพียบเลยพี่น้อง โอเคเล่นแบบ play safe ที่สุด ลบลบโอเคสวย ไม่โดนเลย โอเคต่อไป เฮีย กูจะรอดไหมเนี่ย ทางไหนโอเคทางนี้ เดี๋ยว เราต้องไปทางไหน มันให้ไปทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนวะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย จู่ๆไม่เข้ามา โอ้ยโคตรแย่เลยช่างแม่งแล้วไปละ โอ้ยน่ากลัวว่ะ โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ ช่างแม่งอะ แม่งโคตรแย่เลย โอเค โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยกระสุนเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน เราต้องเล่นให้ดีที่สุดเว้ยไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ลูกศรเอา RPG จบเกมยังได้เลยมาเตรียมพร้อมแล้ว เหี้ยโคตรยาก แม่งจากเกมง่ายเป็นเกมยากแล้ว เพียงเพราะมันมีระบบเลเวลมา แม่งเอ้ยทำไมไม่เอาระบบภาค3มาใช้วะ กูเข้าใจแล้วทำไมคนไม่ชอบ แม่งอัพเวลไอ้ห่าน เฮ้ย ดีอะหัวปลีมันยังแรงอยู่แค่ตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะ damage มันจะลดแค่ไหน ช่างมัน ไปกันต่อ โอเคเครื่องสแกนชีวภาพของฉันตรวจจับสัญญาณสิ่งมีชีวิตโอ้ยเหี้ยไป ไม่ต้องยุ่งกู ไป โอ้ยอยากร้องไห้ โอ้โห เนี่ยนะลองเอาพกดิ เดี๋ยวเราจุ อุ้ยเหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่งเอ้ย ยิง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห ถอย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 ก่อนถอยก่อนแม่งเอ้ย อะไรวะ The heck ไป เดี๋ยวบัฟเกาะบัฟเกาะโอเค โอเค ชาร์จเซลหน่อย คุณพระช่วย เฮียตายยับเยิน เฮียต้องเล่นให้จบอ่ะไม่ว่ายังไงเราต้องทำให้ได้ โอ้โห แม่งเอ้ยมา โอเคต่อไป ยิง ยิงต่อไป เฮ้ยเก็บกระสุนก่อน เฮ้ยเฮ้ยลูกซอง แม่งเฮ้ยมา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  น่าเกลียดมาก เกลียด gameloft นะสไตล์ gameloft ก็คือมันบิ้วให้เราเล่นง่ายกันไว้หลังๆแม่งจะฟาร์มให้เราฟาร์มเพราะว่าศัตรูมันจะโหดขึ้นอะไรเงี้ย โอ้ย ไป ต้องเล่น3นัดถึงแม่งจะตาย ว่าด่านหน้ามันต้องเวล8แน่เลยไม่น่ารอด ดูทรงแล้ว โอเค ไปลงไป โอเคระเบิดช่วยทุ่นแรงได้อยู่ ไป หมดหรือยัง โอ้ยเฮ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 ้ย เฮีย ไป ดีมากค่ะกัปตันทางเข้าหลักอยู่ไม่ไกลแล้วโอเคขอบคุณครับ มาไอสัตว์เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอเคปรับโอหน่อย โอเคเราใกล้ถึงบังเกอร์แต่ต้องรีบหน่อยฉันจะเชื่อมต่อกับพวก Nova เราโดนกระหน่ำยิงตายแล้ว3คนหนักขึ้นเรื่อยๆขอกำลังเสริม ชิบหายละโอเค ไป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  เฮ้ยอยากร้องไห้ว่ะ เวล8แน่ให้เดาเลยเดา1,000,000%เลยนะ นั่นว่าแล้ว โอ้ย มาอย่างน้อยก็ได้หัวปลีมากูโอเคอุ่นใจละ เอามันจบจบ พยายามตายให้น้อยที่สุดโอเค โอ้ยข้างหน้าเพียบเลย ที่พวกโดนด้วยโดนและโดนนั่ง damage แรงมาก เฮ้ยไม่แรงวะนี่ว่ะ ซัดมันเลยมา โอเค มาพยายามเล็งให้ดีโอ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วไป โอ้ยลบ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 สีฟ้าหลบเลย damage แม่งแรง โอ้ยตรงนู้นเพียบเลย ไปไปไป ไปกันต่อไปกันต่อ โดน damage แล้วไป ไปต่อไปต่อนำไปเลย โอเค สู้ตายวะมา กัปตันนี่โพเมทิอุสพูดผมมีข้อมูลบางอย่างที่คุณอาจสนใจนะ นอกจากยานขนส่งที่คุณทำลายไปแล้วยังมียานขนส่งอีกลำที่บรรทุกเชื้อโรคซีโนมาด้วย ชิบหายแล้ว ผมรู้เรื่องนี้เพราะผมอยู่บนยานนั้นด้วยแต่ผมบอกได้เลยว่าสมาชิกฝ่ายระดับสูงไม่สนใจว่าคุณจะพบอะไร โอเค โอเคใกล้ถึงแล้วเย่เนี่ยเราให้เรา record ขึ้นบน มาโอ้ยเหี้ย ไป ลบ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  พยายามเล็ง RPG กู้โลกแล้วว่ะตอนนี้ แม่งเอ้ยไม่ได้ว่ะ <laughs> โอเค ไปต่อ เออ โหต้อง4 นัดอ่ะมึงบ้าไปแล้ว <laughs> ลบโอเค คิดลบโอ้โห damage แม่งโหดชิบหาย กัปตันสแกนเนอร์พบสัญญาณซีโนรุนแรงมากที่ทางเข้าหลักเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ โอเคได้ โอ้ย โอ้ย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  นะโอเค buff เซล buff เซล แม่งเอ้ย damage แรงจริง เดี๋ยวเร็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 ว โอเค โอ้ขอบคุณครับมาเก็บมาก่อนเลยครับ มา อือหือ เดี๋ยว โอเคจุดกระสุนให้พร้อมจัดการมัน โอเคเตรียมตัวให้พร้อม เราจะไม่เสียแต้มมาแล้ว มา เอ๊ะมึงให้2นัด บ้าปะเนี่ย โอเคบัฟ เราต้องเน้นซื้อบัฟเพิ่มกระสุนมาเรื่อยๆดีกว่า และต้องเน้น RPG ด้วย <laughs> ไม่ได้ บอสเหรอ เฮียบอสที่ว่า ตายหาแล้วมึงบอส โอเค แม่งปาระเบิดด้วยไป โอ้ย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  โอ้ย มา อือหือ เฮ้ย ลบกันลบกัน โอ้ยโอ้ยบอสบอสเฮียบอสเวล8ทำไมมัน damage มันแรงจังวะ ลบกันลบกัน ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเก็บกระสุนมา อันนี้บอสเวล8นะบอสสุดท้ายมันจะขนาดไหนวะเนี่ย ตายห่าแล้ว โอเคโอเค บรรจุกระสุน เอาวะมา ขนาดนี้แล้วเอามันจบ ไป น้อยหนาไปกิน ลบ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  มาบัฟกระสุน มากูสู้ตายแล้วไอสัตว์ โอเคมา ปืนเรามันไร้ค่ามากเลยอะ โอเค ไอเราก็หวังว่าสักชั่วโมงหนึ่งก็จบอันนี้แม่งล่อครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ยิงต่อไป ใครมายิงข้างหลังวะ ข้างบนหัว เอา มา เอาลงไป แม่งไง มาสู้ตายละ ยิงต่อไป เอาเนื้อหนาไปกิน โอ้โห มา จะรอดไหมเนี่ยกู <laughs> ฮาบอกเลย part นี้ฮา อ๋อหนีเข้ามุมไอสัตว์ โอ้โหอยากร้องไห้เหี้ย ไป ยังไม่ตายอีกเหรอ ตายซะ โอเค หมดแล้วใช่ไหม แม่งอย่างแย่เลย โอเค หมดละ ใช่ไหม ช่างแม่งละ อ้าว นี่นะ โอ้ยต้องเคลียร์ให้หมดด้วยมา แล้วมันอยู่นิ่งๆด้วยแฮน เดี๋ยว หมดความอดทนกับมึงแล้ว ไหน โอเคอยู่ตรงนู้น คุณพระช่วย โอเค บท ยังไม่บทอีก มาเรื่อยๆเว้ย อะไรวะ ศูนย์จะบทแล้วเนี่ย ไอ้ฮอก โอเค หมดหรือยัง โอ้ยแม่งยังมาอยู่ กระสุนจะหมดแล้วนะ ฮะ เดี๋ยว ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยิงต่อไป โอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยมา โอเค เฮ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> มา แม่งขยันมาจังวะ โอ้โห เกมแม่งยากเกินเหตุอะ มา โอเคเก่งมากครับเข้าไปข้างในเลยค่ะขอบคุณครับเหี้ยตายไปรอบนึงแล้วเนี่ย <laughs> ตายรัวๆเว้ย เฮ้ย